ได้ก่อ
บ้านหนองคาติดตามเบิ่งในช่อง YouTube ได้ครับ อ่าตรงจิต Channel แล้วก็ติดตามในทางเพจร้านตรงจิตแล้วก็ติดตามรับฟังในทางวิทยุ ทุกคลื่นทั่วประเทศ สารปรับปรุงดินพญาจอบจังหวัดศรีสะเกษซื้อได้ที่ร้านตรงจิตของดีเจตู่ครับ จังซี่เดี๋ยวนี้มีปุ๋ยเคมีนำได้บัดนี้ครับ ปุ๋ยเคมีมีหลากหลายสูตร แล้วปุ๋ยอินทรีย์ก็มีตาพญาจอบนะครับ มีเบิดมาเลยครับ ร้านตรงจิตแน่นอน
บ้านใดก่อไปบ้านใดก่อ
ไปบ้านห้องคาผู้ใดลบอ่าผู้ใดรับชมคลิปเนี่ยแหละขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเย็นๆเป็นต้นเป็นของพวกไส้ลูกๆหลานๆโดนๆเด้อขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ ก่อนไปทำงานสวัสดีเมียก่อน ตอนนี้ทีมงานรอบ่แล้วกำลังลงอยู่ครับ สารปรับปรุงดินพญาจอบนะครับวังหันไปเฮือนผิด <laughs> วังหันไปเฮือนหลังนั้นเคยไปส่งเพิ่น <laughs> ไปเฮือนผิด สิล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อหนึ่งมันสิไปได้หลายปานใดเพราะน้ำมันเครื่องก็ไปผิดนะครับฟ้าวสั่งไว้แต่เนิ่นๆนะครับ สารปรับปรุงดินพญาจอบนะครับ นี่ครับ คือสิแม่นใส่บักพริกครับ เพราะว่าทางนี้เพิ่นแล้วข้าวปึ๊บเพิ่นก็ลงบักพริกโลด อืม ใส่ผิดครับ ไปอ่อนลงผิด แล่นลงไปพู้น ไปผิดหลัง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ